สวัสดีครับ พบกับช่องลูกทุ่งหากินอีกแล้วนะครับผมพานเอครับ คลิปนี้จะพามาตีมิ้มครับผม เดือน 7ไม่รู้จะน้ำจะดีหรือเปล่าเนาะ ลองไปติดตามกันดีกว่าครับ ครับผม ไปกันเลยดีกว่าครับ ครับ หมายนี้ก็จะเป็นบ่อล้างที่เราเคยไปดักปลาไหลกันครับผม ก็จะมีอยู่รังเนาะที่เราเห็นไว้เนาะ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าน่าจะเป็นแล้วแหละ ทิ้งระยะมาน่าจะ10 วันแล้วครับผม เดี๋ยวไปดูกันเนาะ โอ้รกจังเลย รกมากเลยครับ ยังอยู่หรือเปล่าครับ เหมือนจะมีคนมาดักอะไรหรือเปล่าครับผม โอ้ยังอยู่ครับผม นู่นครับกลางกล้องนู่นครับผม ครับ ไปดูกันครับผม ครับ วันนี้ก็นี่ครับใช้ธูปครับผม ครับค่อยๆเข้าไปครับ ครับ เหมือนจะมีทิ้ง เป่าฟันใส่ครับ โอ้ล้างขาวสวยครับผม กำลังสวยเลยครับ ทา คูบคาไว้ก่อนครับผม ครับเดี๋ยวเคลียร์ทางให้ดูนะครับ ยังเป็นรังกระดาษอยู่เลยครับ นะครับ กิ่งสอดน้ำหวานมาก น้ำหวานปิดตาเลยครับผม นี่ครับ หน้าฝนก็มีเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวปั้นเป่าทูบอีกครับ ผึ้งหน้าฝนนี่ต้องลนให้มั่นใจนะครับ ผมจะดุ ครับ ครับตัดคอเลยครับผม ไม่ชัดก็ขออภัยด้วยครับ ตัดคอนครับ โอ้ย ครับเดี๋ยวตัดให้ดูดีกว่าครับผมมือเดียวครับผมเดี๋ยวเละครับ ครับ รังขาวสวยครับนี่ครับ น้ำหวานเต็มเปี้ยเลยครับ กำลังกินเลยครับรังครับ ไปกันต่อครับเดี๋ยวเจอจะถ่ายดูครับผม ครับเจออีกรังครับ แต่ไม่แน่ใจนะครับเพิ่งมาเกาะหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวลมควันดูครับผม ครับลมควันดูครับผม ครับผึ้งมาเกาะครับผม ปล่อยไว้ครับผม ไปกันต่อครับ ครับ เจออีกรังแล้วครับผม รังนี้รังใหญ่ครับ นู่นครับผม ดำๆกลางจอนู่นนะครับผม ครับ จุดธูปไปเลยครับผม ครับวิธีหามิ้มนะครับ ก็เราจะหาตามริมน้ำอย่างนี้แหละครับผม หน้าฝนมันชอบอยู่ตามริมน้ำครับผม ครับ นี่ครับจุดธูปแล้วครับ เดี๋ยวแย่ไปก่อนครับผม เพราะค่อนข้างรังใหญ่เลยครับผม โดนแล้วครับ โอ้รังขาวสวยมากครับผม กำลังกินเลยครับ แต่ผมจะไปยังไงนะครับผม เดี๋ยวต้องหาทางครับมันอยู่เกาะกับกิ่งอะไรเนาะ อ๋อกิ่งไผ่ตายครับผม โอ้ รังขาวสวยครับน้ำหวานปิดตาครับผมสวยมากเลยครับผม ครับเดี๋ยวผมตัดให้ดูนะครับผม สรุปผลงานดีกว่าครับผม พอดีไม่ได้ถ่ายครับฝนตกอย่างหนักเลยครับเนี่ยครับเปียกหมดเลยครับผม <laughs> ครับก็เราได้2รังเนาะครับก็มีรังเล็กกับรังใหญ่เนาะรังใหญ่โหน้ำหวานแตกเลยครับ ก็ได้น้ำหวานมานิดนึงเนาะเกือบตกบ่อนะ <laughs> ครับสรุปผลงานดีกว่าครับผมครับผมอันนี้รังใหญ่เนาะ อันนี้รังเล็กที่เราตีทีแรกนะครับผมอันนี้รังใหญ่ได้แต่รังมาส่วนน้ำหวานก็บีบไปแล้วนะครับผมเนี่ยครับก็ได้ประมาณสักเนี่ยครับ นี่ครับตรงนี้เนาะจากจุดที่ชี้นิ้วนะขึ้นมาเนี่ยครับผมแหมถ้าเกิดมันรังใหญ่ ไม่แตกเนาะก็คงจะได้เยอะครับผมเพราะรังมันยาวมากเลยครับเนี่ยครับ เนี่ยครับหัวน้ำหวานนี่2ฝ่ามือครับผม 2-3 ฝ่ามือแล้วครับผม ครับคลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้นะครับผม คราวหน้าแต่ผมจะไปหาอยู่หากินอะไรโปรดติดตามนะครับผม กดแชร์กดไลค์ให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ผมพานเอจากช่องลูกทุ่งหากิน ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย